สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าลัคนาราศีธนูจะพบเจอเรื่องอะไรบ้าง อืม ลัคนาราศีธนูอะระยะเวลานี้นะคะ พฤหัสของคุณยังอยู่ในเรือนอริ นะคะ หลายคนก็บอกว่าแอดทำไมดาวมันคล้ายๆเดิม มันก็ต้องคล้ายเดิมค่ะ เพราะว่าพฤหัสอยู่ในเรือนอริอยู่ที่ว่า ดาวเจ้าเรือนอรินั้นเขาจะไปอยู่ในเรือนใด แต่โดยเบื้องต้นเหตุการณ์ต่างๆของชาวลัคนาราศีธนูตลอดทั้งปีที่พฤหัสอยู่ตรงนี้ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา ทำงานอะไรก็แล้วแต่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา จัดการปัญหาให้ได้แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จ ก้าวข้ามอุปสรรคได้ก็มักจะประสบความสำเร็จ ลัคนาราศีธนูแอดถึงบอกว่าไม่ว่าตัวเจ้าตาจะทำอะไรก็ตามในระยะเวลานี้ไม่ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ไม่ขัดแย้งกับการสมาคมทั้งนั้น เพราะว่ากระดุมพระมันอยู่ในเรื่องของการอาจเจริญก้าวหน้าด้วยการพูดและการเจรจา แต่ระยะเวลานี้เป็นไงคะ พฤหัสถอยหลังนะคะ ระวังเอกสารสัญญาการเจรจาต่างๆที่เป็นเงินเป็นทองมันวนกลับมา หรือการไปรับเซ็นสัญญาว่าเสร็จเท่านั้นเท่านี้เสร็จสิบห้ากรกฎาคม สิบห้ากรกฎาคมไม่เสร็จอ่ะก็ถูกปรับถูกอะไรไป คือมันมีเรื่องย้อนกลับมาจากเอกสารสัญญาที่ทำไว้คราวก่อน ระยะเวลานี้บางคนนะคะก็มีเรื่องของการผ่อนรถผ่อนบ้าน ติดขัดหรืออึดอัดใจอะไรต่างๆก็ตาม หรือมีปัญหาอย่างเช่นอ่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้ตัวเองออกให้ ให้เจ้าตาเป็นคนออกแล้วปรากฏว่า ไม่ส่ง เนี่ยปัญหาในการทำสัญญาเก่าๆเนี่ยมันวนกลับมา ให้ยงให้ยืมไปคาดว่าจะได้ไม่คืนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ถามว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของรถราเสียหายก็มีเกณฑ์เหมือนกันในระยะเวลานี้เพราะว่าพระเสาร์มันถอยหลัง เจ้าตาระยะเวลานี้แม้การกระทำการหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้แอดมองว่าเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่มันมีเรื่องของการสนับสนุนกันนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือทำอะไรต่างๆที่ร่วมกับหุ้นส่วนร่วมกับคู่ครองร่วมกับคนรักร่วมกับ เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏระยะเวลาเนี้ย มันเรรวนมันปรวนแปรมันพูดแล้วไม่เป็นคำพูดหรืออะไรต่างๆอีกเยอะแยะที่มันจะขัดแย้งกัน มีโอกาสได้ได้ทะเลาะกับเพื่อน หรือมีโอกาสที่แบบว่า อ่า สัญญาไม่เป็นสัญญานั่นแหละ สหัชชะถอยหลังในเรือนสหัชชะการเงินในเรือนสหัชชะถอยหลัง สัญญาไม่เป็นสัญญานะคะ แล้วก็ ยังมีเรื่องของการเดินทาง นะ ให้ระวังมากๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยรถลาม้าช้างในช่วงนี้ด้วยนะ ระวังหายนะ เดี๋ยวจะผ่อนกุญแจกัน เพราะฉะนั้นจะไปที่แห่งหนตำบลใดล็อกรถดูรถให้ดีในระยะเวลานี้ดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี นะคะ แล้วก็พระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุ เออหลายคนก็จะบอกว่าแอดทำไมมันเหมือนเดิม คือแอดทวนให้นะคะ มันเหมือนเดิมเพราะว่าดาวพวกนี้มันไม่ได้ขยับ อย่างพระราหูก็มีเกณฑ์ปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย คุณปรับปรุงไปแล้วระยะเวลานี้ตลอดทั้งปีคุณอาจจะอยากปรับปรุงวิสัยทัศน์ ทัศนวิสัย หรือทัศนียภาพรอบๆบ้านของคุณเนี่ยทำไปเรื่อยๆกลายเป็นปีแห่งการปรับปรุงก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเดือนนี้ที่มันขยับเนาะ เราเริ่มต้นกันที่พระศุกร์เนี่ยยกเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ ศุกร์เป็นคู่สมพลก็คือไปพบเจอผู้ใหญ่ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนของอริ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนของลาภะนะคะ ช่วงระยะเวลานี้มันเหมือนกับว่าเจ้าชะตาเนี่ยทั้งลูกน้องทั้งผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะส่งเสริมดีค่ะ ก็เป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าเป็นคู่สมพล อริอยู่ในเรือนสุภะในลักษณะคู่สมพล เพราะฉะนั้นก็ต้องทายว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตา หนึ่ง พละกำลังดี ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการกฎหมายดี ทำธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้าสุภะแปลว่ารุ่งเรือง จะไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไปทำงานก็ปรากฏว่าไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้อริสุภะในส่วนที่ต้องระวังคือจังหวะนี้มักจะเจอศัตรูเป็นผู้มีความรู้ดี แต่เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ พยายามต่อสู้ ศัตรูคือยาชูกำลัง นะคะ เพราะฉะนั้น ให้สู้สุดใจไม่ต้องไปกลัวอะไร มันมีคนนินทาว่าร้าย มีคนว่าร้ายใส่ร้าย เวลาเจ้าชะตาเข้ากับผู้ใหญ่ได้ หรือผู้ใหญ่อะจะไปนู่นไปนี่จะไปต่างประเทศเจ้าชะตาไปด้วย จะไปประชุมนั่นนี่เอาเจ้าเอาเจ้าชะตาไปด้วยมีไหม ต้องมี ต้องมีคนอิจฉาริษยาเป็นเรื่องปกติ สำหรับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแม้เป็นคู่สมพลจะเกิดเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนแล้วได้รับโชคลาภและความสำเร็จนะคะ อาลาภะ ลาภะสุภะในลักษณะที่ดาวพระศุกร์ของคุณเป็นอริ เมื่อกี้นี่ทำนายว่าไปในทางอรินะ ไปในทางที่ไม่ดีก็จะมีเรื่องแบบนั้น ส่วนถ้าพระศุกร์ของคุณอยู่ในทิศทางที่ดีหรืออยู่ในทิศทางที่เป็นลาภะ ก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ให้โชคลาภผู้ใหญ่ให้ความสำเร็จ ลาภะสุภะในลักษณะคู่สมพลก็ต้องทายดีอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสไปต่างประเทศ มีโอกาสไปต่างแดน มีโอกาสที่เพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศช่วยเหลือให้เจ้าตาประสบความสำเร็จ มีเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ที่ชี้ช่องทางในความสำเร็จ มีผู้ใหญ่มีเจ้านายช่วยเหลือ ญาติผู้ใหญ่ดี เดินทางมีโชคลาภ ดวงชะตาไปที่ไหนก็เป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะคะ ญาติผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือ เพื่อนฝูงก็เป็นคนมีชื่อเสียง คือมัน มันมีความสำเร็จหมดในระยะเวลานี้ที่จะ อย่าง อย่างสมมติเพื่อนมีชื่อเสียงเป็นไงคะ อ่ะ เปิดร้านเพื่อนมาอย่างเงี้ย เพื่อนเป็นดาราอย่างเงี้ย เพื่อนเป็นนักร้องอย่างเงี้ยนะคะ เปิดร้านก็มีแบบโปรโมทปุ๊บ เพื่อนเอาไปลง อินสตาแกรม เอาไปลงอะไรเงี้ย เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จเพราะการมีเพื่อนคนนี้ทำให้การทำมาหากินของคุณง่ายขึ้น หรือไม่แน่เพื่อนก็อาจจะเป็นแบบ แบบเป็นพี่ตุ๊ดน้องแต๋วอะไรที่แบบพูดเก่งคุยเก่งเอามาเซลล์มา มาช่วยขายทีไรขายดีทุกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งบางครั้งลาภะสุภะเนี่ยแปลว่ากำลังเปิดร้านเปิดหน้าร้านอยู่แล้วมีผู้ใหญ่เดินเข้ามาทีไรคนต่อจากนั้นก็มา เหมือนเขาคือออร่าในการขายของให้เจ้าตา ทำงานในระยะเวลานี้ก็เลยต้องบอกว่าถ้าดาวศุกร์ของคุณเด่นน่ะโชคลาภและความสำเร็จของคุณมาในรูปแบบของผู้ใหญ่หรือคนแก่ในลักษณะเทวดาประจำตัว มีคนแก่มีผู้ใหญ่มีญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะนำทางช่วยเหลือเจ้าตาในทิศทางที่ระยะเวลานี้ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมเป็นต้นมา หลังจากนั้นนะคะ พระเกศยกเข้าสู่เรือนตน ลัคนาราศีธนูไม่ต้องคิดเยอะ ระยะเวลานี้มันคิดมากตามเกณฑ์ดวงชะตาอยู่แล้ว พระเกศกุมลักษณ์ แล้วบางครั้งคิดว่าโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองต้องแบกรับ ตัวเองต้อง อ่า เครียดวิตกกังวลคิดมากอะไรของตัวเองไป เพราะอะไร ดาวตนุรักษ์ทับตัว ไอ้ดาวพระเกศทับเรือนตนุรักษ์ เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะจัดสรรผู้คนรอบตัวให้เขาดีขึ้น ไปจัดการคนอื่นซะงั้น แต่คนอื่นอย่ามาจัดการตัวเองนะ ช่วงนี้จัดระเบียบผู้คนรอบตัว คือแอดจะบอกเจ้าตาอย่างนี้ไม่ต้องไปจัดระเบียบใครแล้วก็รู้ทันอารมณ์ตัวเอง เพราะระยะเวลานี้เป็นไงเห็นลูกน้องก็อุ๊ยรำคาญการใช้เงินของมันเหลือเกิน เห็นคนนั้นคนนี้คือมีเรื่องให้ติไปหมด มีเรื่องให้คิดไปหมด แต่ไม่คิดเรื่องตัวเอง สิ่งที่แอดจะบอกเมื่อคุณมีดาวพระเกศอยู่ในเรือนนี้ให้จัดระเบียบจิตใจตัวเองให้มันกว้างขวาง ให้มันเบาสบาย ให้มันไม่ไปจับผิดจับสังเกต ว่าร้ายคนอื่นในใจหรือนอกใจอะไรก็ไม่นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เรียบๆนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าตัวคุณรับพลังงานจากอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ได้ มีเซนส์ มีสัมผัสที่หกคือเอาตรงเนี้ยไปจัดระเบียบจิตใจ ไปสวดมนต์ไปภาวนาไปนั่งสมาธิหรือฟังบทสวดมนต์สามนาทีห้านาทีก็ทำนะคะ แล้วจิตใจมันจะดีปฏิบัติสมาธิดี ผลดีมันก็ส่งเสริมมันก็ดึงพระเกศไปในทิศทางที่ดี ดึงตัวตนไปในทิศทางที่ดีมากกว่า ช่วงระยะเวลานี้ก็บางคนก็รู้สึกแปรปรวนจริงพระเกศเข้า นึกว่าประจำเดือนจะหมดไม่ใช่หรอก ฮอร์โมนจากพระเกศเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้บางคนก็ผอม บางคนก็คิดมาก บางคนก็เครียดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้พลังหนุนจากการเจริญสติ ปลูกสติให้มันต้นใหญ่ๆขึ้น เจริญสติก็คือสติเจริญเติบโต มากกว่าความหุนหันพลันแล่นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ขอให้ชีวิตมีความก้าวหน้าในการเจริญสติมันจะเกิดความมั่นคง จะปฏิบัติอะไรก็ตามไม่ว่าจะการงานหรือเรื่องรอบๆตัวเจ้าชะตาก็จะปฏิบัติได้รื่นไหลขึ้นนะคะ พระเกศอยู่ในเรือนนี้จริงๆแล้วคือคุ้มครองตัวเองได้ แต่ในตอนต้นเนี่ยเขาก็จะปั่นป่วนรวนเรแหย่ให้อารมณ์ร้ายร้อนเหวี่ยงวีนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จัดระเบียบจิตใจก่อนเลยนะคะ ระยะพระเกศทับลัคนา พระเกศเล็งเรือนปัตตานิ คุณหรือคู่เนี่ย คนใดคนหนึ่งถ้าเซนส์ดีสัมผัสดีเจองูบ่อย เพราะฉะนั้นงดที่จะเข้าไปในที่อ่ารกร้างว่างเปล่า และแอดจะบอกให้นะ บางคนนะอยู่เฉยๆบ้านอยู่ในเมืองอะไรงูเข้าบ้านเฉยนะคะ ทำบ้านให้สะอาดระยะเวลานี้อย่ามัวไปจัดระเบียบคนอื่นจัดระเบียบบ้านตัวเองก่อนเริ่มต้นนะคะ เป้งยกที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ อาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ พระอาทิตย์ที่ยกเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ย สู่พระเป็นเกษตรเกิดความเจริญรุ่งเรือง เจ้าตาบอกมันก็ดาวเล็กดาวน้อยมันจะมารุ่งเรืองแบบใหญ่โตอะไรขนาดไหนแอด คุณอย่าลืมว่าคุณต้องสะสม สู่พระเข้าครั้งที่หนึ่ง สู่พระเข้าในรอบปีที่สอง สู่พระเข้าในรอบปีที่สาม สะสมจนมันระเบิดออกมานะคะ ถึงเกณฑ์ถึงพลังที่มันจะ มันจะสะดวกสบาย การที่ดาวสู่พระเนี่ยเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ทั้งเรื่องพรสวรรค์ ทั้งเรื่องพรแสวง ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเรื่องของการทำอะไรต่างๆมาในทิศทางเก่าหรือการตั้งอกตั้งใจที่เคยทำมากลับกลายเป็นผลงานที่ทำให้เจ้าตาเป็นคนที่น่านับถือน่าเชื่อถือและมันเขาเรียกว่าโป้งขึ้นมาในระยะเวลานี้นะคะ ผู้ใหญ่ใส่ให้เต็มเกิดความเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นอยู่ในจุดที่คุณถึงหรือยังคุณทำถึงหรือยังนะคะ แล้วเมื่อคุณทำถึงสู่พระเป็นเกษตรหมายถึงระยะเวลานี้คุณเป็นผู้มีอำนาจบารมีที่มีคนเข้ามาพึ่งพาอาศัย มีตำแหน่งสูง มีคนมาขอความช่วยเหลือ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ ที่ดินก็ได้ ศาสนาก็ได้ และเป็นช่วงระยะเวลาที่ความสำเร็จมันขยายตัว บางคนเป็นไงฮะ เปิดแฟรนไชส์ บางคนมีเงินเก็บได้รับดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆ บางคนเป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นผู้พิพากษาได้หมดและดาวในเรือนนี้ต้องบอกว่ามีโยกเกณฑ์กับเรือนปัตตานิ บางคนช่วงระยะเวลานี้อย่า อันนี้เป็นเรื่องให้ระวังแหละ อย่ายุ่งกับภรรยาหรือสามีของครูบาอาจารย์ของตัวเอง ทำไมแอดทายอย่างนั้นล่ะ น่ากลัวจังเลย <laughs> เอาเป็นว่าเชื่อแอด แอดเรียนมาเนาะ ตำแหน่งอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์จะเข้าไปใกล้ชิดกับภรรยาหรือสามีของผู้มีพระคุณ ผู้บังคับบัญชา ครูบาอาจารย์นะ แล้วถ้าสุภะถึงสุภะในด้านไม่ดีเนี่ย บางครั้งเจ้าชะตาก็จะเป็นเรื่องของการหลอกลวงคนอื่นด้วยภูมิความรู้ของตัวเอง บางคนรู้ครึ่งๆกลางๆก็ไปหลอกลวงคนอื่นได้ในระยะเวลานี้ คือสุภะถึงสุภะก็คือพระอาทิตย์เป็นกาลีจรนั่นเอง ถ้ามีแบบนั้นน่ะให้ระวัง เพราะว่าคุณโดดเด่นในเรื่องของการพูดอะไรแล้วคนก็เชื่อ ตรงเนี้ยต้องระวังนะคะ ตรงพระอาทิตย์เข้าตรงนี้นะคะ นอกนั้นแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีมาก เพราะว่ามันเป็นจังหวะระยะเวลาที่เจ้าชะตาจะทำงานอะไรต่างๆก็ตามในระยะเวลานี้ผู้ใหญ่อวยชัยให้พร ผู้ใหญ่ให้ความสำเร็จ ผู้ใหญ่ผลักดัน ผู้ใหญ่ส่งไปเป็นตัวแทนการประชุมไปพบเจอผู้คนอ่ะคนนี้แบบชอบมากเลยอ่ะติดตัว หรือจะได้ไปไปเป็นเลขาของคนนั้นคนนี้เดินทางไปต่างประเทศอะไรก็ ก็แล้วแต่ในระยะเวลานี้เป็นประมาณนี้ ก็คือสดใส มีแรงสนับสนุน มีแรงส่งเสริมนะคะ ตัวเจ้าตาฝ่าฟันอยู่แล้ว บางคนถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขนะ ชนะเลิศนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริ ก็คือการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของอริไปนะคะ หลังจากนั้นพระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ศุกร์อยู่ในเรือนนี้เป็นนิจ แต่ปรากฏว่าเป็นนิจแล้ว นี่ค่ะ เจอกับพฤหัสกลายเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ เพราะฉะนั้นงานการเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา กฎหมาย ภาษาต่างประเทศ การบริการ การทำงานที่คนอื่นทำไม่ได้ต้องเป็นคุณน่ะ คุณมีใบประกอบวิชาชีพอะ มันถึงจะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย ก็ถือว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นครู ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพ เป็นหมอ เป็นพยาบาล ได้หมด เกิดเรื่องของการเนี่ย งานการต่างๆของคุณที่เกี่ยวข้องตรงเนี้ย ให้โชค ให้ทรัพย์ ให้ความมั่นคง ให้การขยับขยายมองเห็นเส้นทางของการทำมาหากินที่สูงขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาแยกกันลัคนาราศีธนูนะคะ ว่าช่วงระยะเวลาของเดือนสิงหาคมเนี่ย ในเรื่องของตัวเองเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ตัวเองของชาวลัคนาราศีธนูระยะเวลานี้แก้ไขปัญหาเก่ง เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ใจร้อนไม่ใจร้อน แต่ถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบริการเนี่ยบอกเลยว่าอย่าใจร้อนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อย่างเช่นเฮียอะไรนะคะ อ่า ใส่บัวกับกุ้งอย่างเงี้ย การทำร้านอาหารคือการบริการ ถูกตำหนิปุ๊บออกมาอธิบายนะคะ อธิบายด้วยตัวหนังสืออาจจะมีคนรู้สึกว่า อ่า ทำไมเถียงคำไม่ตกฟาก แต่อธิบายด้วยภาพ อธิบายด้วยเซตของอาหาร อธิบายด้วยการชี้แจงว่ากุ้งตัวเท่านี้หลังครัวเงี้ย เนี่ยพอแก้ไขปัญหาไปได้เห็นไหมคะ ไปดูในเพจแกเลย คนไปนี่โหปุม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 ลูกค้าเก่าเนี่ยมาช่วยเหลือนะคะ และแอดบอกเลยว่าลูกค้าเก่ากลับมาช่วยเหลือก็เป็นพระเสาร์ถอยหลังเหมือนกัน ปัญหาเกิดแล้วเกิดชื่อเสียงโด่งดังแล้วเกิดความสำเร็จ ได้เหมือนกันนะคะ ลัคนาราศีธนูเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์เดียวๆกับประมาณเฮีย แต่แอดไม่รู้ว่าเฮียเนี่ยเป็นยังไง แต่ดาวคงจะคล้ายๆแบบนี้ แอดพยายามจะเปรียบเทียบดาวของเขา เพื่อให้เจ้าตาคิดตามว่า อ๋อเป็นอย่างนี้เอง การที่สหัชชะถอยหลังมาอยู่ ถอยหลังแล้วดาวที่ถอยหลังคือดาวการเงินก็หมายถึงว่ามีเรื่องของการพูด การเจรจาที่ส่งทำให้เขาเสื่อมเสีย ทำให้เขาเสื่อมเสียแล้วรับมือด้วยสติเป็นอย่างไร รับมือด้วยสติแล้วเกิดโชคลาภเกิดความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนิ่งแก้ปัญหา ตั้งใจมีสติคุณมีทางรอด คุณเห็นอนาคต คุณรู้เลยว่ามันจะต้องทำยังไงและจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าตานี่ต้องบอกว่าแก้ปัญหาได้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก็คือปัญหาอุปสรรคเนี่ยห่างหายไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า อืม เจ้าตากับคู่ครองคนรักในช่วงระยะเวลานี้บางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันไหม ต้องเดินทางต้องแยกย้ายต้องแยกกันทำงานไหมคะ เพราะว่าบางคนมีเจ้าตามีคู่ครองเป็นชาวต่างชาตินานๆเจอกันหรือมาพบกันแล้วช่วงระยะเวลานี้เว้นวรรคเขากลับประเทศของเขานะคะ วินาศปัตตานีในลักษณะที่เป็นคู่ศัตรู ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งคือให้ระวัง นะคะ ในเรื่องการงานเนี่ย นอกจากเรื่องแบบเมื่อกี้คือให้ตั้งรับด้วยสติแล้ว ยังต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ของความเดือดร้อนที่มาจากคนรักที่เลิกลากันไป เพราะมันเป็นคู่ศัตรู เลิกลากันไปปุ๊บทิ้งเรื่องไว้ให้ หรือหุ้นส่วนที่ผิดสัญญา ผิดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หรือคู่ครองคนรักระยะเวลานี้ไปทำอะไรผิดแล้วมีปัญหา นะ ระยะเวลานี้ก็เกิดขึ้นได้ นะคะ อ่า เรื่องการงานเนี่ย ถ้า ถ้าไม่มีคู่ครองคนรักก็การงานที่ร่วมกับเพศตรงข้ามตั้งแต่ช่วงระยะเวลาของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเนี่ย การงานนี้ต้องระวัง นะคะ การจะหุ้นส่วน การจะทำอะไรเนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตามความคิดของเรา มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่ควรจะไปร่วมอะไรกับใคร หรือไม่ควรจะไปตกปากรับคำสัญญาอะไรกับใครในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่ามันพร้อมที่จะมีคนทำลายชื่อเสียง แต่ระยะเวลานี้ต้องบอกว่า คนที่ทำลายชื่อเสียงเป็นคนใกล้เพศตรงข้ามนะคะ ก็ในส่วนของการงานทั่วไป ให้ร่วมทุนร่วมหุ้นเนี่ยไม่ให้ แต่การงานทั่วไปเนี่ยแอดมองว่าถ้าเป็นการงานเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายหมอพยาบาลอะไรที่แอดบอกในตอนแรกที่เกี่ยวกับอะไร เกิดออกแนวดีหมดนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีหมด นะ แล้วก็ ดาวพระพุธเนี่ยสุดท้ายอะนะคะ เขาอยู่ในเรือนมรณะและลักษณะเป็นคู่มิตร อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอหาหมอแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เพราะว่า ดาว ดาวการงานของคุณอยู่ในเรือนมรณะกรรมมรณะก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานที่แอดบอก ถามว่าได้เงินทองไหมแอดก็ว่าได้เงินทองระยะเวลานี้นะคะ ก็ยังเป็นระยะเวลาที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแม้จะบางครั้งมันไม่เป็นไปตามแผนตกอยู่ในเรือนมรณะก็บางทีคุยกันไม่จบต้องมานั่งคุยกันใหม่อะไรเงี้ยแล้วบางคนในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายลงศพพวงหรีดการงานที่เกี่ยวกับวัดวาอารามทำงานในโรงพยาบาลสายงานพยาบาลสายงานค้นคว้าวิจัยสืบสวนสืบสวนลับหลังอะไรเงี้ย ลับๆไม่ใช่ลับหลังห้องลับห้องแลบ ทำงานบริษัทต่างชาติอะไรเงี้ยทำงานลับที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นหรือช่วงระยะเวลานี้เงินทองเข้ามาในแบบมรณะก็คือเข้ามาแบบเทาๆเป็นที่ปรึกษาให้ใครก็ห้ามเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นเงาของการวิจัยนะคะทำวิจัยให้เขาแล้วก็ไม่ได้บอกว่า เป็นตัวเองทำ นะคะเหมือนกับ ทำวิจัยทำวิทยานิพนธ์ทำอะไร ภาคนิพนธ์ปริญญาตรีก็ภาคนิพนธ์ปริญญาโทก็ วิจัยอะไรของคุณแล้วแต่แล้วแต่ที่จะเรียกในสถาบันของคุณนะต้องบอกว่า คุณก็ไปทำให้เขา หรือช่วงระยะเวลานี้งานมรณะยังหมายถึงพวกที่ขายชีตอะ ขายชีตข้อสอบขายนู่นขายนี่เนี่ยเอามาซึ่งเพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถูกต้องแบบขายจดโน้ตอะจดโน้ตขาย ทำให้คนอื่นแต่ว่าขายเป็นเงินไงจดโน้ตขายเห็นไหมเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้มีเว็บเปิด นะแล้วก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานแบบนี้คือถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆ มันก็ดีแหละมันก็ได้มันก็ได้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองแหละแต่ว่าสุดท้ายมันจะถูกรื้อฟื้น นะคะหรือเขาจับได้มันมันมีโทษหรือเปล่าแอดไม่รู้ว่าแต่แอดมองว่า เออถ้าเด็กบางคนมันมาซื้อชีตจากคุณแล้วปรากฏว่ามันเรียนดีมันเรียนเก่งมันมีเวลาเรียนขึ้น ก็ไม่เป็นไร อย่างแฟนแอดอะเวลาที่เขาจะเรียนอะไรในสมัยเด็กๆอะ เขาหยุดเรียนไปปีนึงเลยเพื่อสอบเข้าในสิ่งที่เขาอยากเป็นแล้วเขาก็สอบได้ เห็นไหมเด็กบางคนมันใช้วิธีแบบเนี้ยนี่ขนาดแกทำงานมายี่สิบกว่าปีเห็นไหม มีหัวคิดในเรื่องของการทำงานก้าวหน้ากับแอดมากเป็นมังกรคืออดทนแต่ของแอดคือแอดเป็นตุลคือเรื่อยๆส่วนชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้รู้นะคะตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการเรียนแต่ตุลนั้นลอยอะไรนะล่องลอยนาวา ฟ้างามอ่ะเห็นไหมไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรแอดอะไม่เคยรู้ว่าเขาจะมีอะไรกันเพราะว่าเป็นลูกคนเล็กแล้วก็ ไม่ต้องทำงานก็ได้อยู่กับเตี่ยอยู่กับป๊าอะไรก็ ก็อยู่ที่บ้านไปไม่ต้องไปทำงานก็ได้อย่างเงี้ยแต่สรุปว่า ป๊าป๊าก็อยากให้ไปสอบรับราชการแล้วแอดก็สอบติด สอบติดครั้งเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งย้อนไปดูดวงแล้วตอนนั้นทุกอย่างเป็นราชาโชค ราชาโชค ไม่ใช่มหาจักรด้วยนะ มหาอุดกับราชาโชค เพราะว่าแอดไม่มีเรื่องของความกระตือรือร้น จนโตมาถึงรู้ว่าทุกเรื่องเป็นโอกาสที่ส่งมาจากภพชาติก่อน ใช้ไปเรื่อยๆมันจะหมดนะคะ เราต้องทำเพิ่มนะ ลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็การงานของคุณเนี่ยก็เป็นอย่างที่แอดบอกแหละ เพราะฉะนั้นมันมีคู่แข่ง มันมีคนมาทำให้ล่มเหมือนกัน มันมีคู่ศัตรู แต่ถามว่าแข่งได้ไหม อ่า ก็แข่งได้นะ ก็แข่งได้ เพราะว่า ดาวของเจ้าตาเนี่ย ถ้าขยันรวย กล้าแข่งก็ประสบความสำเร็จ โชคลาภความสำเร็จก็มา สุดท้ายแล้วการงานที่มีคู่แข่งขันนี่แหละค่ะ จะให้เงินทองก้อนใหญ่กับเจ้าตา ซึ่งใหญ่แค่ไหนไม่รู้ ได้มาจากตรงไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าเป็นเรื่องของการงาน มีคนมา มา มาเค้นคอแอดถามว่างานมาจากอะไร เงินมาจากอะไร จะได้เงินจำนวนเท่าไหร่ โอ้ตายแล้วไม่ได้ไปนั่งทำงานด้วยนะคะ วางเป็นไกด์ไลน์ให้เจ้าตาจะต้องไปคาดเดาจากคำทำนาย แล้วก็ดาวของตัวเองที่แอดอธิบายให้ฟังเนาะ ต่อไปในเรื่องของความรักชาวลัคนาและราศีธนูนะ คนรักเนาะ คนรักคู่ครองที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่า ช่วงระยะเวลานี้โอกาสมีปากเสียงมาก อาจจะเป็นเรื่องของการสอนบุตรหลานบริวาร ให้เป็นไปในทิศทางนี้แย่งกันสอน ไม่ชอบวิถี ไม่ชอบวิถีทางของอีกคนหนึ่งที่สอน อีกคนหนึ่งสอนแล้วสอนแล้วดื้อ แต่ แต่คนที่ดื้อลูกจะดื้อกับคุณ นะคะ ลูกจะดื้อกับคุณ แต่ลูกจะอยู่กับทางนั้น แต่ก็ เอาเป็นว่าดื้อมันก็ดื้อกับทั้งคู่แหละนะคะ ตัวเจ้าตาเองไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยสนใจอะไร แต่ว่าคู่ครองคนรักอาจจะทะเลาะกับลูก นะ แต่คุณนะไม่ ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้อยากจะเอาชนะค้าคานอะไร เพราะว่าพระอังคารเล็งเนี่ย ก็จะเป็นคนขี้เกียจเรื่อยๆ จะเอายังไงก็เอาอะไรเงี้ย ช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ คุณคู่ครองคนรักเนี่ยมีปัญหากันเรื่องลูก มีปัญหากันแบบว่าอาจจะอยากให้คุณใส่ใจ หรือคุณใส่ใจมากเกิน คุณก็อยากให้คู่ครองคนรักใส่ใจ เรื่องลูกกลัวลูกเกนะคะ กลัวลูกเกเรนะ แล้วก็ สำหรับคนมีคู่ครองในรัก ไอ้คนมีคน คน คนที่มีคู่ครองแบบยังไม่ได้แต่งงาน และยังไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้ถามว่าจะได้แต่งไหม แอดว่าถ้าเกิดคู่ครองคนรักเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด แอดว่ามันออกแนวอันนี้มากกว่า ออกแนวแบบ ออกแนวแบบไปอยู่กับเขาเฉยๆอะนะคะ แล้วก็ไปอยู่บ้านเขาด้วยนะ ไม่ได้อยู่บ้านเรานะคะ ใช้เงินของเขาหรือไปอยู่กับเขาเฉยๆ ก็คือกว่าจะ ลงตัวในอีกทีนึง แต่สำหรับคนโสดนะ แอดมองว่าคนโสดเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้บ้างงานมากกว่า แต่ถามว่ามีได้ไหม แอดว่าจะมีคนที่แก่กว่ามาชอบ คนที่มีหลักมีฐาน เพราะฉะนั้นต้อง ต้องสืบต้องดูต้องรู้นะ อย่าแบบไม่กล้าถาม กลัวเขาตอบแล้วกลัวใจเสีย กลัวใจสลายที่เขามีคู่ไม่ต้อง เดี๋ยวเป็นมือที่สามไม่รู้ตัว แอดบอกเลยนะคะว่าช่องแอดเนี่ยเป็นช่องที่มือที่สามพิมพ์เข้ามาคุยด้วยมากที่สุด ถามว่าแอดตอบไหมบางทีก็ไม่ได้ตอบค่ะ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยก็พูดแล้วอยู่ในคลิป และบางเรื่องก็เป็นบทความอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในเพจวันนี้มีเรื่องเล่าอยู่แล้ว ไม่รู้จะตอบกันยังไง เพราะว่าเราก็พูดกันทุกคลิป ทุกเรื่องทุกคลิปทุกแบบทุกอย่างที่จะบอกว่าอย่าเป็นมือที่สาม แต่เจ้าตาฟังแล้วยังไปทำอ่ะ มันหมายถึงคุณใช้วิจารณญาณของคุณแล้ว เพราะแอดบอกทั้งเรื่องถูกทั้งเรื่องผิดอยู่แล้วอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ถ้าเห็นแก่ความแบบเห็นแก่ความรักจนแบบว่าเป็นมือที่สามก็ได้ เห็นแก่ความสบายเพราะเขาดูแลเป็นมือที่สามก็ได้ มันสบายวันนี้ มันชื่นใจวันนี้ มันลำบากวันหน้า มันทุกข์วันหน้า ถ้าคุณถอยกรูดเลย เข้าเกียร์ถอยเต็มที่แล้วไม่เอาเลยหันหลังกลับเลย ในวันข้างหน้าในเรื่องของความรักของคุณมันจะประสบความสำเร็จ มันจะไม่มีคนที่แบบมาล้อมาหลอกมาหยอกเล่นแล้วทิ้งไปอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราไม่ทำกับคนอื่น ในทุกครั้งที่มันมีเรื่องที่แบบว่าอยู่ดีมีมือที่สามมาชอบเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเป็นสาวมา ตั้งแต่เราเป็นหนุ่มมาแล้วทุกอย่างมันมาแบบนี้อยู่เรื่อย มันเจอแบบนี้ตลอดเลย มันเป็นแพทเทิร์นของอะไรคะ มันเป็นแพทเทิร์นของวิบากกรรมที่เจอซ้ำๆซากๆ คุณก็ต้องตอบสนองแบบซ้ำๆซากๆ คือไม่เอา ไม่มีนะคะ เจอครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใจอ่อน ไม่มี อ่า กรรมเวรไม่มีการต่อรอง ถ้าจะหักต้องหักเลย ต้องใจแข็ง แล้วคุณถึงจะเปลี่ยนสภาพดวงได้ตรง โดยไม่ไม่ต้องไปแก้ ไม่ต้องไปมู ไม่ไปทำร้ายครอบครัวคนอื่น แอดบอกเลยไม่ ไม่ค่อยเห็นใครจบสวยแล้วค่ะ ในการดูดวงในการพยากรณ์มาสำหรับคนที่เป็นมือที่สามสุดท้ายแล้ว ก็จะมีปัญหาหักล้างกันไป ต่อให้เจ้าตาบอกว่าเนี่ยอยู่กินกันมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี เป็นคนที่สองที่สาม เพราะนั่นคืออะไรคะ เพราะนั่นคือเขาหย่ากันมาเรียบร้อยแล้ว เขามีปัญหากันมาก่อนแล้ว ไม่ใช่เป็นเพราะเรา นะ ช่วงระยะเวลานี้ที่แอดต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าคุณจะเจอคนครบเครื่องเข้ามา แต่ครบเครื่องนี่มันพ่วงอะไรมาด้วยคะ มันพ่วงลูก พ่วงเมีย พ่วงสามี พ่วงภรรยาของเขามาด้วยอ่ะ ยิ่งต้องระวังนะ ทีนี้เจ้าตาบอกงั้นคนโสดไม่ต้องเจออะไรเลยเหรอ แอดเจอ อาจจะเจอ อาจจะเจอในลักษณะของการเป็นผู้ใหญ่ ที่ไม่มีใครเลยคุณต้องพิสูจน์ทราบเอง นะ และสอง คุณจะเจอประเภทที่กรรมเก่าผลักดันมาให้เจอกันคือ เขามีลูกติดมาแล้ว เขาหย่ามาแล้วอะไรเงี้ย แต่มันดีกว่าไง เพราะคุณก็จะเจอในลักษณะที่ดีอะนะคะ คือคุณจะต้องเป็นคนที่ คนที่เข้ามาอาจจะเห็นคุณเป็นที่พึ่งทางใจ เพราะพฤหัสคุณอยู่ในเรือนอริ คุณแก้ไข คุณเข้าใจคนอื่น คุณพูดแล้วคุณเข้าใจคนอื่นตลอด คนอื่นเอาทุกข์มาให้ชาวลัคนาราศีธนูตลอด ระยะเวลานี้แอดก็เลยบอกว่า ถ้าหาคนตรงจริตได้อะ แล้วเขามีคู่เขาไม่ใช่ของเรา คู่ของเราต้องถูกที่ถูกเวลาถูกจริตและถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดในระยะเวลานี้ก็ระวังนะ อ่ะต่อไปในเรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพแอดว่า จะเป็นสุขภาพเนี่ยพูดเหมือนเดิมตลอด ทำไมพูดเหมือนเดิม เพราะว่าพฤหัสอยู่ตรงนี้ตลอดยาวไปจนถึงเดือนมีนานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องโรคอ้วน ระวังเรื่องหลอดเลือด หลอดลมอักเสบอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะพุธก็อยู่ในเรือนมรณะเนาะ ก็ระวังเรื่องพวกนี้รวมถึงเรื่องของการเจรจาการต่อรองสัญญิงสัญญาที่เตือนไปในตอนต้นนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวประจำเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนช่องให้ช่องแข็งแกร่งขึ้นด้วยการสมัครสมาชิกช่อง ด้วยการแชร์คลิปต่างๆออกไปให้แอดมินนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการเลี้ยงกาแฟทุกเช้าด้วยการส่ง Super Thanks มาให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ